รวมพลังกันในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันกันในชุดสุดท้ายนี้ ทางอินโดนีเซียจะส่งลูกก่อน
ครับ
นี่เลยครับ ศุภชัยนะครับ
ครับ
คือในแต่ละชุดเนี่ยเราจะมีประเภทสูงๆนะครับ
ครับผม
เอาไว้ทำสกอร์แบบนี้แหละครับ
ครับถือว่าได้เปรียบ
ครับ ศุภชัยมณีนาท เสิร์ฟจอดมานะครับ ศุภชัยยังได้ โอ้โห ชงเองกินเองครับ
ครับ
ใน ชุดนี้เซตแรกนี้ออกตัวแรงเหมือนกัน โอ้โห นี่ครับ อืม ยังได้อยู่ครับ ไปที่ท้าย เปิดกลับเข้ามา ล้นครับ เป็นโอกาสของไทยได้เลือก โอ้โห
วันนี้เด็ดขาดจริงๆศุภชัยมณีนาท
ต้องบอกว่านิ่งมากในช่วงที่รับลูกเสิร์ฟนะครับของอินโดนีเซียแล้วตั้งขึ้นไปเล่น ล้มลุกคลุกคลานกันไปครับ สามต่อศูนย์แล้ว กฤษณะเสิร์ฟโอ้โห นี่ครับ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ครับการแก้ลูกเสิร์ฟของไทยเรานะครับ
ไปเร็วมากครับ
อินโดนีเซียยังมีปัญหาตรงจุดนี้ครับดูครับเสิร์ฟจี้เข้าไปที่ทางด้านของยูดี้นะครับเพอร์โนโมครับ
เสิร์ฟที่เข้าลำตัวเลย
ครับ กฤษณะคราวนี้แจกมา เอาครับตั้งกลับมาได้แล้ว ตัดสินใจไม่ดีครับ เป็นแต้มที่ห้าของไทย โอ้ไปเร็วมากครับเซตนี้ ดูครับ อืม
ขึ้นไม่ถึงลูกครับ
คือศุภชัยเองก็ขึ้นไปขู่ด้วย
ครับ
กฤษณะเสิร์ฟครับ โอ้โหนี่แหละครับ ลูกจะมาที่บริเวณหน้าขาเนี่ย
ครับ
ซะส่วนมากแต่ว่าคราวนี้เนี่ยอินโดนีเซียแก้ไขดีครับ แต่ก็ยังมีรอยยิ้มกันอยู่นะครับทางด้านอินโดนีเซีย เกมนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีความกดดันใดๆนะครับ ตั้งขึ้นมาได้แล้วโอ้โห
นะครับ
หาจังหวะหาพื้นที่หาโอกาสดีเหลือเกินนะครับศุภชัย
ครับ
พอตั้งให้เพื่อนเสร็จแล้วไปประจำที่เลยครับไปรอเลยครับดูครับมง นี่ครับ ชงกลับมา อืม
ในการชงของร้อยตำรวจเอกสมพรใจสิงหนเนี่ยไม่ได้ชงโด่งอย่างเดียวนะครับชงไหลๆทำให้เตะง่ายขึ้น
ครับ จังหวะนี้
จะจะเทไปหน้าซ้ายครับ
ครับ แต่ว่าลูกเสิร์ฟ เราสามารถที่จะรองได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าจังหวะนี้ผิดพลาดเองครับ
ครับ ฉีกเยอะไปหน่อย ไม่ข้ามนะครับ
สองต่อหก นี่ครับยังลองได้ครับขึ้นมาที่ศุภชัยอีกทีคราวนี้หยอดครับ
ครับ
สกิดเบาๆ โอ้โห ดูครับ
ถือว่าชงไม่สูงนะครับแล้วก็ทำให้การเล่นเร็วเนี่ยคนบล็อกบล็อกจะต้องรีบเร่งนะครับหาจังหวะคุมไม่ได้
สมพรเองเนี่ยก็เข้ามาสอดประสานได้ไวเหมือนกันนะ
ครับ อินโดนีเซียขอเวลานอก
ครับ ต้องขอแล้วครับตอนนี้ ไปถึงเจ็ดต่อสองแล้ว ในขณะที่นักกีฬาชุดก่อนหน้านี้ของไทยเองนะครับก็
ครับ
แจกลายเซ็นอยู่ข้างนอกตอนนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นขวัญใจของแฟนๆนะครับขอถ่ายรูปขอลายเซ็น เพราะว่าถือว่าทำให้คนไทยมีความสุขอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้
หลังจากที่วอลเลย์บอล
ครับวอลเลย์บอลก็ ทีมหญิงของเราก็เอาชนะ
ญี่ปุ่น
ไปได้สามต่อศูนย์
ครับ การแข่งขันกีฬาต่างๆครับจัด ถือว่าไทยแข่งขันและทำให้คนไทยทั้งชาติมีความสุข
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่ากระแสการนิยมกีฬากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะการแข่งขันในบ้านเราเนี่ยสะดวกกับการเข้าไปชม
ครับ
ยังได้อยู่นะครับตั้งมาดีหรือเปล่า
ไม่ได้เลยครับโอ้โหวิ่งไล่ถึงท้ายคอร์ต
โอ้โห
ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับกฤษณะ
ครับ
วันนี้ทีมไทยเจาะด้วยลูกเสิร์ฟเลยครับ
ครับ รับยากมาก คราวนี้หยอดนะครับ
ครับ
ตั้งขึ้นมาได้ขึ้นน่ยังเหนียวครับไทย พยายามบล็อกนะครับแต่ว่าลูกนี้ออกครับ
ครับ
ดูจังหวะของซายิดที่ขึ้นนะครับแล้วไทยรองกลับไปได้แล้วเป็นศุภชัยคนเดิมเนี่ยแหละครับ
นะครับ โดนขาเหมือนกันแต่ว่าออกด้านหลังครับ
ครับ นอริฟาวก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ โอ้โห
ลูกนี้เหลือจริงๆนะครับไม่สามารถที่จะรับได้เลย
ครับ ใส่ด้วยแรงด้วย
ครับ
ดูครับ คือคนรับเองก็ไม่รู้ว่าจะใช้ส่วนไหนดีในการที่จะ
ครับ
รับลูกเสิร์ฟ
เดาไม่ถูกครับ
ครับ สิบต่อสอง ศุภชัย
ครับ
ตั้งขึ้นไปเอาแล้วครับสูตรเดิมเลยครับ
ใช่ครับส่วนเดิม
การเคลื่อนที่ของศุภชัยเนี่ยถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยนะครับเขาจะมีการหลอกล่ออยู่ตลอดเวลา
ครับ
ดูครับ
ผมถือว่าคนที่ชงนะครับร้อยตำรวจเอกสมพรใจสิงหง
นี่ครับไปแล้วครับ
ชงไม่ต้องสูงนะครับ
ศุภชัยไปรอแล้วก็หักกลับมานะครับ
ครับ ทำให้คนบล็อกได้ยากครับ
ไปแล้วครับศุภชัย นี่ครับ
วันนี้ชงได้อร่อยนะครับ
ครับ เป็นหน้าขวาที่วิ่งพล่านไปทั่วสนาม
ครับ
หาตำแหน่งได้ดีครับดูครับ
นะครับ
ไปแล้วครับไปรออยู่ที่ฝั่งซ้ายแล้วครับ อืมแล้วเลือกเลย
ครับ
สิบสองต่อสองครับ
เปลี่ยนเอาอัศดินวงโยธานะครับครับ
ให้ ทางด้านของสมพรไปพักบ้างนะครับ
ครับ
ก็เป็นหัวหน้าทีมแทนเลยครับอัศดินวงโยธา
ครับผม
เสียงกรี๊ดจากแฟนๆครับ
ครับ จากสโมสรท่าเรือนะครับ
ครับ ครับลูกเสิร์ฟของอินโดนีเซีย โอ้โห เป็นแต้มของอินโดครับ ดูจังหวะที่อัศดินนะครับ ตั้งให้แล้วศุภชัยขึ้น โดนบล็อกครับ บริเวณข้อเท้าเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โหแก้ยากจริงๆครับ
ครับ หมายว่าเสิร์ฟเร็วจนชักขาไม่ทัน
ครับ เสิร์ฟจี้เสิร์ฟตรงแล้วฝังด้วย
ครับ
สิบสามต่อสามอีกสองคะแนนเท่านั้นครับในเซตนี้
ครับ
โอ้โห อ้าว
ลงนะครับ
แม่
โหเร็วมากเกมเร็วครับ
เป็นแต้มของไทยนะครับ ผู้เล่นอินโดนีเซียพยายามจะบอกว่าออก
ครับ
ดูครับ อืม ครับตั้งขึ้นมาได้ดูครับทำได้ดีแค่ไหนเลือกแล้ว โอ้โหนี่ครับนิ่งจริงๆครับ พอนิ่งจังหวะแรกแล้วเดี๋ยวเราสามารถเล่นต่อแล้วก็กลับไปนะครับเล่นงานทางด้านอินโดนีเซียได้เลย ก็เป็นอีกเซตหนึ่งของไทยครับสิบห้าต่อสาม
เกมรับดีครับวันนี้
ครับ ต้องชมจริงๆครับ
ครับ
สรุปคะแนนให้ฟัง